บริเวณซอย หก บ้านธาตุหมู่ที่สองนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของกาดกองน้อยซอยหกนะครับซึ่งเป็นการรวมตัวกันของคนในชุมชนบ้านธาตุหมู่ที่สองจัดเป็นตลาดเป็นย่านของการค้ามีสินค้าต่างๆให้เลือกมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นขนมของฝากของที่ระลึกนะครับทุกท่านสามารถเข้ามาช้อปปิ้งเข้ามาชิมเข้ามาชมนะฮะแล้วก็เข้ามาหานะครับขนมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของไทยลื้อทั้งห้าชุมชนได้เลยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศนะฮะยามเย็นนะฮะก็จะมีคนมาเดินนะตอนนี้ก็เริ่มที่จะตั้งบูธตั้งร้านกันแล้วนะฮะยังไงก็ต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งแล้วท่านจะได้อาหารที่อร่อยได้ขนมที่ถูกใจกลับบ้านแน่นอนครับอย่างเช่นร้านนี้นะครับ ก็จะมีจำหน่ายนะครับอาหารนะครับของนะครับกินของชาวไทยลื้ออย่างเช่นตัวนี้เลยครับอาหารเฉพาะถิ่นแทบจะเป็นเชียงคำเลยก็ว่าได้นั่นคือจีนซ้ำพริกนะฮะที่ครัวจันดีนะครับมีน้ำพริกคั่วนะครับมีแกงฮังเล มีไก่ยีนะครับซึ่งเป็นอาหารวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ชาวไทยลื้อนิยมจะบริโภคและที่สำคัญรสชาติอาหารที่นี่ดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับคือไก่ยีนะครับไก่นะฮะยีก็คือการยีก็คือการเอามาขยี้นะครับไก่ก็คือสาหร่ายน้ำจืดนะครับนำไปปิ้งให้เกิดความหอมนะครับความกรอบแล้วก็เอามาขยี้นะฮะผสมกับหอมเจียวกากหมูนะครับใส่เกลือลงไปตัดรสเล็กน้อยนะฮะอร่อยมากเลยนะฮะหลายท่านที่มานะครับก็ติดใจแล้วท่านไหนที่ยังไม่เคยมากาดกองน้อยซอยหกต้องมาซื้อแล้วก็ต้องมาชิมให้ได้นะครับสำหรับไก่ยีนะครับ ราคาต่อใดครับพี่ ถุงละห้าสิบบาทเองนะครับ ขนมที่เป็นของขึ้นชื่อของชุมชนไทยลื้อนะครับนั่นคือขนมปาดนะครับเป็นขนมที่ สืบทอดมาจากภูมิปัญญาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะฮะเป็นขนมปาดและที่สำคัญต้องทานคู่กับข้าวแคบก็มีจำหน่ายที่บริเวณกาดกองน้อยซอยหกเช่นกันครับมาแล้วก็ต้องอุดหนุนนะครับซื้อกลับไปชิมด้วยนะครับผมสินค้านะครับมีหลายแบบเลยนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นะครับ น้ำอ้อยครับเป็นน้ำอ้อยก้อนนะฮะทำจากอ้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นภูมิปัญญาของชาวไทยลื้อเช่นกันนะครับที่ทำกันมาหลายรุ่นแล้วนะครับก็มีจำหน่ายที่กาดน้อยซอยหกเหมือนกันครับคนโบราณนะครับ คนลื้อโบราณผู้เฒ่าผู้แก่นะครับจะรู้จักตัวนี้ดีเลยครับหลายพื้นที่ไม่มีนั่นคือน้ำอ้อยกะทิครับเป็นน้ำอ้อยที่เอาไปปรุงไปผสมนะครับกับมะพร้าวนะฮะใส่งาลงไปนะฮะ บางท่านนะผู้เฒ่าผู้แก่เอาไปกินกับข้าวเหนียวนะฮะเป็นกับข้าวได้นะครับ ใครไม่เคยเห็น มาพบกันได้ที่กาดกองน้อยซอยหกครับ
เจ้า เอ๋ยเจ้า เอ๋ ย ลาบัดเดียววันนี้มาแอวพระเจ้าไหวพระเจ้าตุนลงไหวซาบงทรงพระยางำเมืองวัดเก่าเมืองเก่าผู้กำยาวเล่าเลิงขวานงามลือเลิงงามดอกโบบานลุงเลอเวนเทนวัดเก่ากลางกวานงดงามดังปานเนรมิตสะวันแวะดอกคำไต่วัดสีชุมวิหารแกสลักลังสั้นไม่สักพระเจ้าที่อำเภอจุนชุมชนป่าเขาของนกยุงเฮาสวยงามลำเลอพอนกยุงไทยลำแพนขึ้นชื่ออนุรักษ์ไว้คือ ความภูมิใจ มาแอวชุมชนไทยลือจึงคำวัฒนธรรมเลิศลำผาลายนำไหลแอวงานไตลือเลิงลือไปไกลเอกลักษณ์ยิ่งใหญ่ของเมืองพระเจ้าผู้ลังกาสวยงามธรรมชาติสดใสเขียวงามพงไพรมรกตคุณเขาน้ำตกอุ่นผู้สร้างผ่านต่างบ้านเฮาชายแดนไทยลาวปินด่านสากลท่องเที่ยวเศรษฐกิจสำลิดมักพ้นอาเซนเมินดนใจจิตติดตามไปลงผาบางสู่จีนเวียดนามมาพะเยาเมืองงามมาแอวพะเยาพะเยาเมืองงามมาแอวพะเยา